สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายครับ เทปนี้จะย้อนกลับไปชมไฟต์การชกของแก้ว วีระศักดิ์เล็กยิม หรือว่าแก้วแฟร์เท็กซ์นะครับ ที่จะเจอกับทางด้านของมิโนรุฟิลิปคิมุระเป็นไฟต์ที่ 2 ครับ โดยที่ไฟต์แรกครับจบลงด้วยความเจ็บปวดของแก้ว เพราะว่าไฟต์แรกแก้วโดนนักชกบราซิลครับหยามสารพัดทั้งฉีกลูกกลางงานแถลงข่าวแถมโดนต่อยนับแพ้คะแนนมาอีก และในไฟต์แก้มือไฟต์นี้ครับเป็นไฟต์ที่แก้วมาพร้อมกับไฟแค้นที่สุมแน่นอก ติดตามรับชมกันครับว่าจะจบลงแบบไหน แต่รับประกันว่าจบไม่สวยแน่นอน ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องเราก็ยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนเราครับ กาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตอง3และ มวยพักยกออส KO add ไลน์ KO ตอง9นะครับ ย้อนกลับไปชมเหตุการณ์และไฮไลท์ในไฟต์แรกกันก่อนนะครับ นี่ครับแหมคิมูระครับ ฉีกลูกกลางงานแถลงข่าวครับฉีกโชว์เลยครับแหมฉีกโชว์ครับแหมทำหน้าทำตาเอาจริงเอาจังเลยครับ หยามแก้วจริงๆครับ แก้วนี่ไฟต์นั้นนี่เจ้าตัวเป็นแชมป์ K1 แล้วนะครับ อุ้ยนี่ครับเตะสูงครับ แต่มันเบิร์ดครับมันแหมมันไม่โดนครับมันสูงไม่หน่อย โดนหมัดซ้ายทีครับ ทางด้านคิมูระก็พยายามรัวหมัดชุดรัวซ้ายขวาครับหมัดชุดป้องกันตัวครับ ขยับเดินเข้าหาครับแก้ว พยายามจะต้อนให้นี่ครับติดเชือกครับซ้ายไปทีครับเอ้าหล่นเฉยเลยครับแก้วเกิดอะไรขึ้นอ้าว โอ้ใส่ครับมีอาการโอ้เจ้าตัวยัง ไม่อาจจะมั่นใจว่าลุกเร็วครับ แต่โดนไปแล้วครับนับ8โอ้ต้องดูภาพช้าครับเตะซ้ายไปก่อนครับ คิมุระนี่ครับบวกหมัดซ้ายครับแก้วนี่หล่นทั้งยืนเลยครับ โอ้ช็อตนี้ดอกนี้ครับกลายเป็นดอกสำคัญที่ทำให้เกมนี้มันเปลี่ยนไปเลยครับหมัดซ้ายของคิมุระครับ เรียบร้อยครับคิมุระครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนทางด้านแก้วแฟร์เท็กซ์ไปได้สำเร็จนะครับต้องบอกว่า ทางด้านคิมุระนี่ถือว่าเป็นนักชกเชื้อสายญี่ปุ่นคนแรกในประวัติศาสตร์ครับที่สามารถเอาชนะทางด้านของแก้วแฟร์เท็กซ์มาได้ครับ แก้วนี้ได้รับฉายาว่าเป็น Japanese Killer ครับนักฆ่ามวยญี่ปุ่นครับไฟต์นี้มาโดนทางด้านคิมุระนี่ล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จครับมีคุณเปรมไปชมไฟต์การชกไฟต์นี้ด้วยและนี่ก็เป็นที่มาของไฟต์ล้างแค้นในไฟต์ที่2ครับมาเจ้าตัวนี่แก้วนี่บอกว่า แค้นสุมอกเอามากๆเลยครับ มากันที่รายการนี้ครับศึก K1 World กลางปี 2015 นะครับจัดขึ้นวันที่ 18 มกราคมปี 2015 ครับ ตรงกับปีพ.ศ. 2558 ครับที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ เดอะซูก้าครับแก้ว วีระศักดิ์เล็กยิมหรือแก้วแฟร์เท็กซ์ครับเจอกับทางด้านของมิโนรุฟิลิปคิมุระครับนักชกชาวบราซิล เชื้อสายญี่ปุ่นนะครับ ในรายการนั้นจะเป็นการชกมวยรอบพิกัด 60 กิโลกรัมครับโดยที่คู่หลักๆหรือคู่เอกในรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์ K1 ในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทพิกัด 65 กิโลกรัมของแก้วนะครับ กำหนด 3 ยกนะครับมียก extra round อีก 1 ยกครับ ทางทีมงานก็จะนี่ครับเอาเข็มขัดแชมเปี้ยนครับไปให้กับทางแก้วครับ แก้วก็จะส่งเข็มขัดคืนให้กับทาง สักขีพยานครับ หรือ supervisor ครับนี่ครับ supervisor ก็จะ ชูเข็มขัด ไปรอบๆเวทีครับเป็นการ ประกาศแล้วก็ยืนยันว่าคู่นี้จะ ป้องกันแชมเปี้ยนนะครับ เป็น title fight ครับ เป็นการชิงแชมป์กันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกแฟนๆหน่อยครับแฟนๆหลายๆคนอาจจะสับสนกับตำแหน่งแชมป์ K1 ซึ่งเราต้องขออธิบายว่าแชมป์ K1 เนี่ยมันแบ่งออกเป็น2ประเภทครับคือแชมป์ประเภท World Tournament และ World Champion ครับโดยประเภท World Tournament ครับจะเหมือนกับแชมป์มวยรอบอย่างแชมป์มวยรอบอีซูแชมป์มวยรอบปูนเสือปีหนึ่งก็อาจจะจัดสักครั้งครับ ก็ไม่มีการป้องกันแชมเปี้ยนครับเว้นแต่ว่าในรอบหรือในปีถัดไปมีชื่อลงแข่ง ในขณะที่ World Champion ครับจะเหมือนกับแชมป์มวยสากลหรือว่าแชมป์เวทีมวยลุมพินีราชดำเนินครับแชมเปี้ยนก็จะต้องป้องกันแชมป์นะครับ นี่ครับ ทางด้านของคิมูระครับนักชกชาวญี่ปุ่นนะครับเชื้อสายนักชกชาวบราซิลเชื้อสายญี่ปุ่นนะครับ ลิ้นพันกันไปหน่อยต้องขออภัยครับ และนี่ก็คือแก้วครับ ไฟนี้เป็นการป้องกันแชมป์ K1 World Champion ครับในพิกัด 65 กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการป้องกันแชมป์เป็นครั้งแรกครับหลังจากที่เจ้าตัวชิงได้จากยาสุโอมิโซดะ ไฟนั้นพิเศษมากๆเลยครับนอกจากชิงแชมป์ World Tournament 2015 แล้วทาง K1 ครับอนุมัติให้ชิงแชมป์ K1 World Champion ในรุ่น Super Lightweight ด้วย ทำให้ไฟนั้นครับแก้ว คว้า2แชมเปี้ยนในไฟเดียวเลยทีเดียว ผู้ท้าชิงครับคิมูระ โกกผมมาเป็นอย่างดีครับ ต้องบอกกันครับว่าคิมูระนี่ไฟนั้นอายุ 22 ปีครับสูง 172 เซนติเมตรครับแก้วนี่สูงแค่ 169 เซนติเมตรครับอายุมากกว่าพอสมควรเลยครับ 9 ปีนะครับเพราะว่าแก้วนี่อายุ 31 ปีในไฟนั้นครับ ก็เข้ามุมครับเตรียมพร้อมที่จะ ระเบิดศึกกันเลยนะฮะ คิมูระนี่มั่นใจมากครับเจ้าตัวนี้เรียกความฮึกเหิมกำลังใจจากแฟนๆมวยครับ เพราะว่าได้ชื่อว่าเป็นนักชกชาวเรียกว่าเชื้อสายญี่ปุ่นนะครับคนแรกครับที่สามารถ เอาชนะแก้วได้สำเร็จครับ เป็นมวยเชื้อสายญี่ปุ่นที่ปราบแก้วเป็นคนแรกเลยนะครับ กรรมการต้องไปเช็ดกลัวทางด้านทีมงานนักมวยไทยเราทาวัสลีนเยอะไปหน่อยครับก็ไปเช็ด ออกให้บางๆบ้าง ยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เริ่มขึ้นครับยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับแหมแก้วนี้ทักทายด้วยแข้งซ้ายก่อนเลยครับ คิมูระนี่ใหญ่กว่าเยอะครับก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับเดินเบียดครับ3ยกนะครับก็ในกรณี3ยกเสมอก็จะมี extra round อีก1ยกครับ อุ้ยทิ่มหมัดขวาไปครับ อุ้ยขว้างขวาไปอีกครับแก้วนี่ ปฏิกิริยาตอบสนองดีครับยกการ์ดสูง กันหมัดได้ทันนะครับ ยังหาจังหวะเข้าไป จะเตะซ้ายครับคิมูระนี่เห็นครับขยับหนีครับ แล้วสวนด้วยหมัดขวาครับ ยกแรกครับอาจจะดูเชิงกันไปหน่อยครับ เล็กกว่าครับแต่เป็นฝ่ายขยับเข้าหานะครับ ซ้ายเป็นหนึ่งทีครับถ้าดูทรงดูสไตล์การชกของคิมูระก็จะรู้เลยครับว่าเป็นพวกสไตล์คิก boxing ครับ เน้น footwork ครับ จังหวะแหมมีเปิดการ์ดด้วยครับ มีเรียกว่าการ์ดต่ำครับ พยายามจะเน้น หมัดขวานะครับหมัดขวายาวๆหมัดขวาที่เรียกว่า overhead นะฮะ การ์ดแก แหมลดการ์ดตลอดครับ ตั้งการ์ดต่ำตลอดครับ ก็เพื่อความคล่องตัวครับนี่ครับดูจังหวะการ footwork ของคิมูระครับ ฉีกออกซ้ายฉีกออกขวาครับ นี่ครับ แกเอาใส่แม่นๆครับหมดแข้งซ้ายดีกว่า ค่อยๆขยับเข้าหาครับนักมวยไทยเรา อ๋อด้วยหมัดซ้ายไปทีครับ คิมูระนี่มีอยู่จังหวะนี้ครับเตะสูงครับแม่ดึงหลบมาเจ้าตัวนี่ค่อนข้างจะมั่นใจครับ ค่อนข้างจะกวนยียวนกวนประสาทพอสมควรเลยครับสำหรับคิมูระครับ มั่นใจครับเพราะว่าไฟแรกนี่เขาชนะแก้วมาแล้วครับ ไฟนี้ก็ความมั่นใจนี่จากเดิมนี่ 100% นี่ตอนนี้ก็ต้องเป็น 200-300% เลยครับ แต่ออกหมัดก็ถือว่าอันตรายพอสมควรเลยครับสำหรับคิมูระ ยังดูเชิงครับแก้ว นี่ได้รับฉายาว่าอู้จังหวะนี้ครับแม่ต่อยหมัดซ้ายแทงเข่าซ้ายได้รับฉายาว่าเป็น Japanese Killer นะครับก็จอมสังหารนักมวยญี่ปุ่นครับ นี่ก็น่าจะเป็นยาดำของ ยาดำในใจของแก้วแล้วครับเพราะว่านี่ครับแพ้นักมวยเชื้อสายญี่ปุ่นคนแรกเลยนะ อย่างยกแรกนะครับก็ยังดูเชิงกันอยู่ครับยังไม่เร่งไม่รีบไม่ร้อนครับ แก้วก็ยังพยายามขยับหาจังหวะเข้าทำตลอดครับ ขยับหวดซ้ายครับติดเชือกเอ้าหมัดซ้ายครับเอ้าโยนเข่าอีกดอกเอ้าคอหักเลยครับโอ้ยฮิมูระครับ โอ้โดน combo set ชุดนี้ไปครับ โอ้คอหักเลยครับ ไม่ไหวครับกรรมการยุติการชกแล้วครับ เห็นชัดเจนครับเตะเสร็จปุ๊บนี่ทางคิมูระนี่พยายามจะหลบรัศมีแข้งครับถอยไปติดเชือกครับไปติดเรียกว่าไปติดมุมครับ โอ้มันแล้วมันถอยอีกไม่ได้เลยครับเป็นจังหวะเดียวที่ทางแก้วครับนี่ครับดูภาพช้า ทางแก้วครับ นี่ครับเตะซ้ายติดเชือกนี่ครับโดนหมัดซ้ายไปครับลูดลงมาก็นี่ครับโดนเข่าช้อนหน้าแกงไปอีกครับโอ้ยคอหักเลยครับ อดตายแล้วครับ แม่โดนเป็นเซตครับเรียบร้อยครับป้องกันแชมป์ไฟแรกไว้ได้อย่างสวยงามครับเด็ดขาด โอ้ยคิมูระนี่น่าจะ จมูกก็น่าจะแม่ต้องมี โยกกันบ้างแล้วครับนี่ครับป้องกันแชมป์ไฟแรกไปได้อย่างสวยงามครับแล้วก็สามารถล้างอายครับล้างแค้นที่เคยแพ้ให้กับคิมูระในไฟแรกไว้ได้สำเร็จนะครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยครับแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับและอย่าลืมครับแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับทางช่องของเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปากและแอดไลน์ไทเกอร์ตอง3มวยพักยกออส KO แอดไลน์ KO ตอง9นะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ